เขาว่าต้นกล้วยนี่แหละสู เป็นต้นกล้วยวิเศษศักดิ์สิทธิ์หลาย ขอพรอีหยังก็ได้
โอ้ย มันสิไปศักดิ์สิทธิ์อิหยังปานนั้น ก็แค่ต้นกล้วย
ว่าบ่ได้เด้อแพท เห็นแบบนี้น่ะ คนกราบไหว้หลายเดะ เห็นบ่มีคนเอาน้ำแดงมาถวายนำ
โอ้ย ไร้สาระ ต้นกล้วยมันสิไปให้พรผู้ใดได้
เออ คนไหว้ก็โง่โง่งมงาย เอาน้ำแดงมาให้ต้นกล้วย มันสิไปกินอีหยังได้ มานี่ เดี๋ยวกูกินเอง
เฮ้ยดาว แย่งน้ำแดงต้นกล้วยกินนั่นติ